สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา Open Box <laughs> ซึ่งการ Open Box วันนี้เนี่ยโอ้โหพี่หนึ่งตื่นเต้นอีกแล้วนะ เป็นชุดที่พี่หนึ่งตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันมี มันมี deck ที่พี่หนึ่งอยากทำมากๆ deck หนึ่งอะอยู่ในบล็อกนี้อ่าก็บล็อกนี้นะครับผมก็คือการ์ด ชุดเสริมเพิ่มความแกร่งคลื่นพิโรธอ่าชื่อบล็อกว่าคลื่นพิโรธอ่าบล็อกที่แล้วคืออ่าอะไรวะเพลิงทมิฬคราวนี้คลื่นพิโรธอ่าคราวที่แล้วเป็นเป็นไฟ อ่าแบบธีมไฟวันนี้ธีมน้ำอ่าธีมคลื่นพิโรธนะครับผมอ่าซึ่ง ตัวทีเด็ดของชุดนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าน้องอะไรนะที่มันมันโยนเหรียญได้เออนั่นแหละที่มันที่ตีตามเหรียญอะ ตีตามการ์ดพลังงานอ่าแล้วก็ กาเบียสเทราตัสนั่นเองนะครับผมอ่ะ ซึ่งกล่องนี้นะครับผมได้การสนับสนุนมาจากร้าน Nut Card Mega Plaza ชั้นห้านะครับใครอยากไป เปิดบล็อกเล่นการ์ดโปเกมอนหรือเล่นการ์ดอื่นใดๆเนี่ยไปได้ที่ร้าน Nut Card Mega Plaza ชั้นห้าครับมีให้เราแบบได้เล่นได้สนุกมีคนสอนนะครับผมแล้วก็มียิมทุกวันเสาร์ด้วยนะครับผมอ่ะมา เดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูซิว่าข้างในจะเป็นอะไรนะฮะเฮ้ยตื่นเต้นป่ะอ่ะลุยเลยดีกว่า เราจะไม่รอช้าอ่ะวันนี้มีดเมื่อก็ไม่ได้หยิบมาโอเคไม่เป็นไรเราจะ โอเค แกะก่อน ปึ๊บอ่า ซึ่ง กล่องนี้นะครับผมก็บรรจุไปด้วย สามสิบซอง เหมือนเช่นดังเคยเป็นกล่องปกติอ่าบรรจุสามสิบซองนะครับผมอ่ะ เป็นกล่องปกติบรรจุสามสิบซองอ่านี่หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้โอ้ยสวยงามมากเลยนะฮะ ก็จะมีอ่ากาดอนมีคาปูโคเคโค นิจิราชิมีกาเบียสแล้วก็อ่าตัวนี้จำชื่อน้องไม่ได้อะขอโทษทีนะอ่าโอเคมาเปิดเลยถ้าเปิดเจอเดี๋ยวจะพูดชื่อน้องให้ฟังนะจ๊ะอ่ะมาละสามสิบซองสวยงามนะครับผมมา เอาออกมา อืมเอากล่องไปเก็บที่อื่นก่อน สามสิบซอง มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะมา เรามาเปิดซองแรกกันเลยดีกว่า สิ่งที่พี่หนึ่งอยากได้นะครับผมแน่นอนต้องเป็นกาเบียส เอส เอ อาร์ สวยมากนะ ถ้าได้จะดีใจมากๆกาเบียส เอส เอ อาร์ หรือไม่ก็ น้องทองก็ได้น้องทอง เอส เอ อาร์ ก็ได้นะอ่าช้างมาก่อนเลย นะครับอ่าไม่มีอะไรอ่ามีดิสนี่นี่ดิสอันนี้ ดิสเนี่ยเขาจะมีท่าโจมตีนะ แตกต่างจากกันหลายๆตัวเลยเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยซุ่มโจมตีเนี่ยวางตัวรับ damage อ่าเลือกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวที่วางตัวรับ damage วางอยู่เนี่ยโจมตีหนึ่งร้อยอันนี้ก็เก่งนะ เออโอเค ดังนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผม คือชุดนี้เป็นชุดที่เออ มีของที่ reprint มาค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น ลูกอมประหลาด สับเปลี่ยนโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่มาแล้ว กาเบียต้องมาแล้วมั้งปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พอเกียร์โอเค ชุดนี้นะครับผมจะเป็น ชุดการมาของโปเกมอนตัวหนึ่งที่ เหมือนจะทำให้ meta เปลี่ยนไปค่อนข้างค่อนข้างมากนะนั่นก็คือเจ้าจีราชีนั่นเองนะ จีราชีที่มีความสามารถเขาบอกว่า โปเกมอนในสนามฝ่ายเราเนี่ยจะไม่ได้รับ damage จากโปเกมอนพื้นฐานที่มีเอฟเฟกต์ตัวรับ damage ไม่ได้รับ damage ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้รับ damage ไม่ได้รับเอฟเฟกต์การมาตัวรับ damage จากโปเกมอนพื้นฐานนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะฮะ อีวันทอสอ่าอันนี้ผ้าคลุม อ่า ผ้าคลุมอันนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะโปเกมอนที่ ไม่มีกฎ อ่าเมื่อหมดสภาพเออ ตัวโปเกมอนที่ไม่มีกฎเนี่ย เลือดจะบวกร้อยหนึ่ง และถ้าหมดสภาพก็โดน take prize สองใบนะครับคล้ายๆโปเกมอน V โปเกมอน อี เอ็กซ์ เนาะคืออ่า โคจูกุชะอืมเฮ้ยคราวนี้ดีของของเด่นๆยังไม่ต้องออกตอนนี้หรอกไว้ออกคราวหลัง อ่าปึ๊บนี่ไงเจชีตัวนี้ ม่านดาวจรัสแสงนี่เขาบอกว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะ โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวจะไม่ถูกวางตัวรับ damage จากเอฟเฟกต์ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนพื้นฐานฝ่ายตรงข้ามใช้แน่ เก่งเก่งใบนี้เก่ง ยิ่งใบนี้ก็เก่งใบนี้ก็เก่งเอาไว้เล่นกับโซลาร์คได้นะครับผม อ่า จริงๆ deck deck ในชุดนี้ มันทำให้แบบมี deck แบบเด่นๆมาเลยสาม deck นั่นคือ deck กาเบียส ก็ deck เจ้าไอตัวเหล็กนั่นน่ะแล้วก็อีก deck หนึ่งเป็น deck โซลาร์คโซลาร์คบ็อกนะ อืมค่อนข้างค่อนข้างเก่ง จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเจ้าจิราชิมาเนี่ยอาจจะทำให้ deck เอ่อจู่โจมต่อเนื่องกับ deck เอ่อ อะไรนะ deck ลอสอ่ะที่ใช้ deck ลอสที่ใช้ยามิรามิในการหยอดเนี่ยเล่นยากขึ้นนะ แต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม อ่ามาแล้วกาเบียส อี เอ็กซ์ นะ มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวตัวที่พี่หนึ่งต้องการ <laughs> ดูซิว่า เอส เอ อาร์ จะออกไหมถ้า เอส เอ อาร์ ออกนี่แบบ ดีใจ หน้าบานนะฮะ ปึ๊บ นี่ มันชื่ออะไร อะไร ชาฟโก้ชาฟโก้อ่าตัวนี้แหละเก่งมากนะครับความสามารถเขาก็บอกว่าเหรียญโบนัสจั่วการ์ดหนึ่งใบแต่ถ้าตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบเป็นสองใบนั่นเองครับ อืมก็คือจั่ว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 เลยนะ อ๋อ โอเค เฮ้ยเราได้ตัว ตัว meta สองตัวแล้วอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ นะเอาจริงๆพี่หนึ่งก็ยังขาด อีกหลายตัวเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปหาซื้อซิงเกิลหรือไม่ก็ไปเปิดซองหาหาเพิ่มเอานะฮะ ปึ๊บอ่า Energy นี้บอกว่านะครับผม จะเท่ากับพลังงานใสหนึ่งลูกนะแล้วก็เมื่อนำการนี้จากบนมือเราติดที่โปเกมอนฟื้นฟูโปเกมอนตัวนั้นสามสิบ ติดจากบนมือเท่านั้นนะติดด้วยเอฟเฟกต์อ่าเทอร์โบยุคหินไม่ได้นะอืม ถ้าติดจากเอฟเฟกต์เทอร์โบยุคหินก็คือเป็นการติดพลังงานดิอ่าซื่อๆนะเออไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรเนาะอืมปึ๊บ อ่ะจิริชิมาอีกแล้วนี่ได้สองตัวเลยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นี่ได้จิริชิสองตัวนี่หมายความว่าพี่หนึ่งใส่ได้สอง deck นะ เออ สอง deck ก็ก็โอเคนะ แต่พี่หนึ่งมีสี่ห้า deck อะดิ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าอะไรเนี่ย เอ อาร์ เป็น ทาเมนท่าทาเมนท่าอุ้ยน่ารักจังอ่ะเออน่ารักน่ารักน่ารักสวยสวยสวย นี่ไงนี่ reprint มาสับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีสับเปลี่ยนโปเกมอนใช้ก็ชุดนี้มีของ reprint มาให้เราใช้ได้เยอะแยะมากมายนะ อ่า นี่ตัวนี้ตัวล่างล่างต้นของเจ้าตัวอ่าชาร์โก้เขามีท่าเรียกเพื่อนท่าเรียกเพื่อนเป็นท่าที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือ อ่า วางโปเกมอนพื้นฐานเนี่ยจะสำหรับการ์ดไฟลาวาบน bench อ่าแต่อันนี้วางได้แค่ตัวเดียวนะ ถ้าเรียกเพื่อนบางท่าเนี่ยจะวางได้ถึงสองตัวเลยนะครับผม อย่างเช่นท่าเรียกเพื่อนของป๊อปโปเออป๊อปโปเรียกได้สองตัวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเค จริงๆเนี่ยมันมี ยู อาร์ ด้วยเป็นเป็นแบบ ทองด้วยแต่ว่าพี่หนึ่งไม่อยากได้ทองพี่หนึ่งอยากได้ เอส เอ อาร์ กาเบียสอะ มาได้ไหมอ่ะหรือไม่ก็ชับโก้ก็ได้อันนี้อ่ะอันนี้ ร่วมประหลาด โอ้ถ้าเป็นแบบ เอส เอ อาร์ กาเบียสนี่กรีดลั่นเลยนะปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยนี่อะไร ปึ๊บอ่าธรรมดาไม่มีอะไร นะครับ เออ จึ๊บ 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 อ่า กิลการ์ดจริงๆกิลการ์ดอ่ะเดี๋ยวชุดหน้าเก่ง อืมหรือว่ามันมาชุดนี้วะจำไม่ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเจอก็รู้เองอ่ะ <laughs> ฮึบอ่าอุ้ยได้ลูกอมประหลาดกับพี่สาวร่วมกันแดด พี่สาวร่วมกันแดด เอส เอ อาร์ เขาก็หากันนะ แต่ไม่รู้ว่า มันมันจะออกหรือเปล่า ปึ๊บตอนเนี้ย อี เอ็กซ์ อ่ะออกแค่สองตัวเอง นะปึ๊บ อุ้ย อี เอ็กซ์ ยังไม่ออกนะ อี เอ็กซ์ ออกแค่สองตัวเนี่ย ซองเราเริ่มเหลือน้อยแล้วนะ <laughs> เออ ชุดนี้ก็ต้องดูกันว่า อ๋อ meta จะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ต้องไปลองไปดูกันที่งานทาวลีกเนาะ งานทาวลีกที่จะเกิดขึ้นที่สระบุรีและอยุธยานะครับผมว่า เอ๊ะ meta ตอนเนี้ยมันเป็นยังไง เพราะว่าน่าจะเป็นสองทาวลีกแรกที่เราสามารถใช้การ์ดชุดใหม่ได้นะครับ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่านัมบังน่ารักจัง นัมบังน่ารัก ไม่ใช่นัมบังดิ ไมนันไมนันเนี่ยนัมบังเนี่ย เป็นโปเกมอนเกาหลีเลยนัมบังอ่ะโอเคปึ๊บ ปึ๊บอ่ากาไบปึ๊บ เฮ้ยยังไม่ออกจริงๆเนี่ย อี เอ็กซ์ ออกแค่สองตัวเองอ่ะ อย่าบอกนะอยู่ซองแบบซองหลังๆหมดเลยอ่ะ มันจะเป็นไปได้เหรอ ปึ๊บ เอส อาร์ ก็ยังไม่ออกปึ๊บ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ อาร์ อ๋อโอ้น่ารักน่ารักตัวนี้ ปึ๊บ โอเค ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นอยู่นะเนี่ยดูสิ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อแรงธรรมดาไอ้ซาเชียน ซาเชียน เออแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะ เรามันแบบตกยุคนะแล้วมันมันมันคนละยุคกันละ <laughs> เออซองนี้ซองนี้รู้สึกมีพลังนะ ซองนี้มีพลังปุ๊บ อ่าตัวนี้ตัวเรียกเพื่อนนะครับปุ๊บ ยูธรรมดานะยังไม่มีอะไร เป็นยูธรรมดาอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะซองหลังๆนี่มันจะเป็น อี เอ็กซ์ หมดเลยนะเนี่ยฮะ เออเป็น อี เอ็กซ์ หมดเลยแน่ๆเลยเนี่ยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงหุ้ย หุ้ย อ่าอ่าอ๋อโอ้อูป้าตกใจหมดเลยโอ้โห อูป้าอูป้าอูป้าเป็น เป็นโปเกมอนต่อสู้นะ เป็นเทราตัสด้วยแล้วก็ใช้แต่ใช้พลังงานความมืดเออเท่ว่ะ อืม มา มาเอ้ยน่าจะมาแบบรัวๆละปึ๊บ ปึ๊บ ลุ้นว่ะอึดอันนี้อะไรอ๋อ อาร์ อาร์ ธรรมดานี่แกดอนกาดอน แล้วก็ลูกอมประหลาดเฮ้ย สี่ซองสุดท้ายนะ สี่ซองสุดท้ายนะจะเป็นอะไรหนา ลองดูซิปึ๊บ ปึ๊บทำไมมันต้องลุ้นขนาดนี้เฮ้ย นี่อะไร เอส อาร์ มาแล้ว สีเขียวเอ้ยโอ้โห อาโฮกิโอ้ พี่คนอดนอน ได้เป็น เอส อาร์ เอส อาร์ เป็นพี่คนอดนอนนะเออ เศร้าจุง กาเบียฉันล่ะ แล้วกาเบียฉันอยู่ไหน อืมพี่สาวลงกันแดดมาปึ๊บ ปึ๊บอาจิราชิได้อีกใบหนึ่งเอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ อาร์ อาร์ ปั๊บอ๋อ โอโตชิโดริ อ่าตัวนี้เขาบอกว่า ใช้ท่าเนี่ยท่าแรกเนี่ยเขาสามารถเลือกโปเกมอนพื้นฐานได้สูงสุดสามตัวเลยมาวางบน bench นะครับผมตัวนี้เก่งมากเลย อืม ผู้เล่นที่เริ่มก่อนก็ใช้งานได้นะตัวเนี้ยถ้าขึ้นแบบบนสนามอะ ขึ้นมาวางบน active อะผู้เล่นเริ่มก่อนก็สามารถใช้ท่านี้ได้ มันคล้ายๆบัตร Battle เอ็ม พี ที่บวกหนึ่งนะบวกตัวหนึ่ง น่าจะหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับผมปึ๊บ อ่ะซองสุดท้ายหมดแล้วน่าจะหมดแล้วไม่มีอะไรปึ๊บอืม โอ้ ทำไมกล่องนี้มัน เออ เสียใจไม่เป็นไร เปิดใหม่เดี๋ยวหาเปิดใหม่หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาดู rate กัน โอ้โหพระเจ้า <laughs> กล่องนี้ ได้พี่ตาปือมาเป็น เอส อาร์ แจ๋วจริงๆนะอ่ะ R ของเรา ก็ได้เป็นกาเบียสครับเป็นชับโก้เป็นอูป้าแล้วก็โอติชิโดริแอ สี่ใบ เอส อาร์ R อี เอ็กซ์ เป็นสี่ใบส่วน เอส อาร์ เป็นพี่คนนี้ อาโฮกิ อาโอกินะครับผม แล้วก็ เอ อาร์ ได้สามใบ นี่สามใบนี้ นะครับ ส่วนโอ้การ์ดเทรนเนอร์เยอะมากเลยอ่ะ <coughs> ใครขาดแคลนลูกอมนี่ จัดไปแบบจุกๆสี่ใบเลยนะเนี่ย เนี่ยหนึ่งอ่ะสองอ่ะ เอาสามโอ้โหสี่ใบจริงๆอ่ะจัดกันมาแบบจุกๆเลยสี่ใบ โอ้ แจ่มนะครับอ่ะในส่วนของ นี่อันนี้ในส่วนของเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมฟอยล์ออกซ้ำว่ะ ธรรมดาฟอยล์เขาจะไม่ออกซ้ำปะใช่ไหม เนี่ยออก cue card ซ้ำอ่ะ เอ้ยแปลกนะแปลกอยู่นะเออ rate แปลกๆว่ะ แต่ว่ามีโอกาสที่บาง rate จะซ้ำกันปะ เฮ้ยเออ เออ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 ไปซ้ำที่ฟอยล์เนาะเออไปซ้ำ เอส อาร์ หน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากเปิดกล่อง โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมแบบพี่หนึ่งอย่างนี้ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Nut Card ที่หนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้าพี่หนึ่งจะทำอะไรหรือว่าเราจะเล่นอะไรหรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะนะ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับพี่หนึ่งขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วโอ้โห สลัดเชือกสลัด สลัดเชือกสลัดเชือก